เอามา ส่งมาไงส่งมา อยากตายแล้วไงเอามาดิ เอามา พี่ชาย พี่ชาย
เอวา จะทำอะไร
หนูจะเรียกรถพยาบาล
ฟังนะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
คงต้องใช้เวลาหน่อยนะครับในการหาสาเหตุการตกลงมาของผู้ตายครับ
ผมเห็นเอวาอยู่ที่ระเบียงด้านบนครับ
เอวาเหรอคะ เอวาเกือบทำให้พี่ชัดต้องติดคุกอีกรอบ ต้องเป็นเอวาแน่ๆเลยค่ะ
นี่จะกลั่นแกล้งกันหรือไงอยากให้พรุ่งนี้ฉันกับหลานมีข่าวว่ามีตำรวจบุกมาถึงบ้านดึกๆดื่นๆแบบนี้หรอ
พวกเราก็แค่จะมาหาความจริงแค่นั้นแหละ
มีคนเห็นคุณเอวาอยู่บนตึกที่ระเบียงนะครับตอนที่ในชัดตกลงมาครับ
อะไรนะคะ ในชัดไหนคะ
คุณไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้จัก เอวาเป็นคนผลักพี่ชัดลงมาใช่ไหม
เอวาจะไปทำแบบนั้นได้ยังไง แล้วใครเหรอคะที่เห็น
ผมเอง หรือคุณจะปฏิเสธว่าเอวาไม่ได้ไปที่บาร์นั่น
ถ้าไม่ออกมาเนี่ย ฉันจะไปล่ากออกมาเอง
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณ
ผมว่าเชิญคุณเอวามาพูดคุยกันดีกว่าครับ
เอวาไม่อยู่ค่ะ
นี่เธอจะบ่ายเบี่ยงอะไรอีกอะ นี่มันเป็นคดีที่มีคนตายแล้วก็เกี่ยวข้องกับเอวานะ หรือว่าเธอจะกลบเกลื่อนความผิด เหมือนที่เคยทำกับพ่อฉันไว้
จิตใจเธอสกปรกมากเลยนะ ที่เที่ยวหาว่าใครต่อใครเป็นฆาตกร สภาพเอวาตอนนี้ทำอะไรใครไม่ได้หรอก
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันคะน้าดาว คนพวกนี้มาที่บ้านเราทำไม
เห็นหรือยังคะ เอวาบาดเจ็บขนาดนี้ จะไปทำอะไรแบบนั้นได้ยังไง
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เอวาปวดหัวมากนะคะตอนที่ไปเที่ยว ก็เลยโทรมาหาฉันให้ฉันไปรับกลับบ้าน เอวาไม่ค่อยชอบอยู่ที่แบบนั้น แต่ขัดเพื่อนไม่ค่อยได้นะคะ แล้วระหว่างทางกลับ ทางมันมืดมากไฟทางก็เสีย เราสองคนเลยประสบอุบัติเหตุ
หนูไม่อยากติดคุกแล้วนะคะ หนูจะโทรหาแม่ หนูจะโทรหาแม่
ไม่ได้นะเอวาไม่ได้ ฟังนะ ยังไงเราก็รอด แต่เราต้องเจ็บตัวกันหน่อย
น้าดาวจะทำอะไรคะ
วันนี้ฉันจะขอแค่เพื่อนที่เคยเป็นฉัน ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ